วันนี้เราจะมาสอนโหลดเพลงไม่มีลิขสิทธิ์ใน YouTube กันนะครับ เข้าไปที่ YouTube Studio ครับ แล้วก็มาที่เพลงฮะ คลังเพลงและเสียง หลังจากนั้นก็ค้นหาฮะ เราชอบเพลงแนวไหนเราก็ค้นหาไป อันนี้ผมชอบค้นหาเพลงเทศกาลครับ แล้วก็ใช้ การดาวน์โหลดก็กดตรงเพลงฮะ เทศกาลตรงนี้ แล้วก็กดตรงนี้ครับ ดาวน์โหลด กดดาวน์โหลดครับ ก็จะได้เพลงไม่มีลิขสิทธิ์สำหรับใช้ในคลิป YouTube นะครับ